มาริโอ้เมาเร่อยอมรับคือดารามอ ตำรวจจ่อเรียกปมเอี่ยวแก๊งสวมทะเบียน จากกรณีโลกออนไลน์มีการแชร์ข่าวดารานักแสดงชื่อดังอักษรย่อมอชอบสะสมรถโบราณจ่อถูกตำรวจออกหมายเรียกปมเอี่ยวแก๊งสวมทะเบียนรถซึ่งมีการขยายผลของชุดสืบสวนพบขบวนการนี้มีลูกค้าส่วนใหญ่เป็นกลุ่มคนที่ชอบสะสมรถเก่ารถโบราณจนทำให้ชาวเน็ตหลายคนพุ่งเป้าไปที่พระเอกหนุ่มมาริโอ้เมาเร่อล่าสุดมาริโอก็ได้ออกมาเผยถึงประเด็นนี้ว่าอักษรย่อมอคือผมเองได้มีโอกาสคุยและติดต่อกับทางตำรวจแล้วส่วนเรื่องราวเริ่มจากเราไปซื้อรถจากรุ่นพี่แต่เราไม่มีโอกาสได้ของซึ่งทางนั้นก็คืนเงินมาให้แต่ทะเบียนรถเป็นชื่อผมไปแล้วก็เลยมีทางตำรวจติดต่อมาให้เข้าไปให้ปากคำว่ารถคันนี้มายังไงโดยทางด้านตำรวจบอกว่าเราเข้าข่ายในผู้เสียหายตอนแรกก็รู้สึกงงไม่รู้สึกกังวลเพราะเป็นคนปกติไม่รู้ว่าต้นตอมาจากอะไรแต่เราก็ไปแสดงความบริสุทธิ์กับทางตำรวจเรียบร้อยแล้วอีกทั้งยังบอกต่อว่าเล่นมานานไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนและเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณ2 เดือน